อย่าเลยลืมถิ่นมูลมังอีสานบ้านเฮา ปู่ย่าตายายของเรา บอกให้รักษา
แสงแห่งอรุณรุ่งสาดส่อง
ตราบนานเท่า
ประดุจสัญญาณแห่งการเริ่มต้นของสรรพชีวิต ชนพื้นถิ่นอีสานดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย มีโครงสร้างทางสังคมและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ บนพื้นฐานความเป็นมาทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน ดินแดนที่ราบสูงแห่งนี้ แม้จะเคยเป็นดินแดนที่แห้งแล้งที่สุดในประเทศ แต่วิถีชีวิตของลูกอีสาน ก็เกี่ยวพันกับการเกษตรมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูทำนา ก็จะมีการจุดบั้งไฟ เพื่อส่งสัญญาณขอฝนจากพระยาแถน เพื่อให้มีน้ำสำหรับการปลูกข้าว เฮาอาศัยธรรมศาสตร์ ปีไหนฝนดีก็มีน้ำเฮ็ดนา
ปีใดฝนแล้งบางคนเขาก็อยู่บ่ได้ ต้องเข้าเมืองไปหางานเฮ็ด แต่ไปอยู่หม้องใดก็สิพกพาความเป็นลูกอีสานติดตัวไปนำทุกหม้อง
ข้าวเหนียวแจ่วบอง อาหารหลักที่ขาดบ่ได้ ลาบ ก้อย ตำบักหุ่ง ซุปหน่อไม้ ปลาแดก ก้อยไข่มดแดง อาหารสุดยอดของคนอีสานอยู่เทิงปลายไม้พุ้น วิถีชีวิตก่อให้เกิดวัฒนธรรมประเพณี และการละเล่นต่างๆมากมาย ผู้เฒ่าผู้แก่ แม้ได้ผ่านวัยหนุ่มสาวมาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังทำหน้าที่ถ่ายทอดความภาคภูมิใจในชีวิต เสียงฟืมกระทบหัวหูกจากกี่ทอผ้าใต้ถุนเรือน ยังคงกังวานไปพร้อมๆกับการสืบสานภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ผ่านเส้นด้ายที่ถูกเรียงร้อยและถักทอจนเป็นผืนผ้า จากอดีตจบจนปัจจุบัน วัฒนธรรมประเพณีล้วนเกิดจากการผสมผสานระหว่างความเชื่อ วิถีการดำรงชีวิตและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเข้าด้วยกัน ซึ่งเป็นแนวประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม ที่ลูกหลานคนอีสานได้ภาคภูมิใจ พิธีกรรมต่างๆที่จัดขึ้นนี้ ล้วนเพื่อก่อให้เกิดขวัญและกำลังใจในการดำรงชีวิต และมีการยึดถือปฏิบัติสืบมาจนเป็นประเพณีที่รู้จักกันดี ด้วยเหตุนี้จึงทำให้แผ่นดินอีสานกลายเป็นอู่อารยธรรมอันทรงคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์ อาหารการกิน การแต่งกาย ศิลปะการฟ้อนรำ การละเล่น เพลง ดนตรีพื้นบ้านที่สร้างความสนุกสนานได้ในทุกโอกาส ซึ่งล้วนแล้วแต่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และบ่งบอกความเป็นตัวตนที่แท้จริงของลูกอีสานได้อย่างชัดเจน
มนต์คลังก่อนเก่า
ท่ามกลางความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี
แผ่นดินอีสา นคงจางหมดไป
ทำให้การแพร่ของวัฒนธรรมต่างกระแส
หากคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่บอกเคยใส่ใจ
ผ่านสื่อต่างๆเข้าถึงผู้คนในทุกชุมชนได้อย่างง่ายดาย
ฮีตครองประเพ
แต่วัฒนธรรมประเพณีที่ถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ
ณี พ่อหลวงเราบอก
ยังคงอย่างรากลึกอยู่ในสายเลือดของลูกอีสาน
การรักษาวัฒนธรรมเรานี้
แม้บางอย่างจะเสื่อมสูญไปบ้าง
เป็นภูมิคุ้มกัน
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า
อย่างดี ให้ไทยเรานี้
วัฒนธรรมและความศรัทธา
อยู่ยั่งยื
อันเป็นรากเหง้าของพงเผ่าจะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา
นยง ต่อ จากนี้ไปคงสิบ่เหลือ
และที่นี่ พวกเขามีความภาคภูมิใจในวิถีชีวิต
หากบ่ช่วยกัน สานต่อคันลองเหล่านั้น
วัฒนธรรมอันงดงามที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นเสน่ห์อย่าง
บรรพบุรุษ
ที่ควรค่าแก่การเรียนรู้
สรรสร้างเอาไว้
และรอคอยการแวะเวียนมาเยี่ยมเยือน
คง สิสูญสิ้น
สัมผัสวัฒนธรรมอย่างใกล้ชิดของมิตรต่างแดน
ของดีคู่ถิ่นแดนอีสานไทย วอนขอหมู่คนรุ่นใหม่ช่วยกันรักษาเอาไว้ แน่เด้อ